ท่านอาจารย์ว่าการใช้คำว่าจิตว่างทำให้คนเข้าใจผิดได้อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงครับ
โอ้ยถ้าเขาฟังคำอธิบาย ของเราโดยทั่วถึงแล้วไม่มีทางจะเข้าใจผิด เพราะเราบอกว่าจิตว่างนั่นคือว่างจากความรู้สึกว่าตัวตนว่าของตนว่าตัวกูว่าของกูนี่อย่างนี้เรียกว่าจิตว่างเขาไม่เข้าใจ เขาเคยชินแต่ว่าจิตไม่คิดอะไรเป็นจิตว่าง หรือจิตว่างอันธพาลว่าเอาเองไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้สำหรับข้อแก้ตัวของคนอันธพาลอย่างนั้นไม่มีไม่เกี่ยวกับเรา คำว่าจิตว่างที่เราแนะนำก็คือจิตที่เห็นว่าโลกทั้งปวงเป็นของว่างและจิตไม่ยึดถืออะไรนั่นแหละคือจิตว่าง เราถือว่าคำนี้เหมาะแล้วไม่ใช่คำที่จะชวนให้คนเข้าใจผิด มันคือจิตว่างจากกิเลสแต่เรามันเรียกสั้นเกินไปว่าจิตว่าง จิตว่างจากกิเลสว่าตัวตนเนี่ยเรามาเรียกสั้นๆว่าจิตว่าง เพราะเรามีความหมายคำว่าว่างชัดเจนเพียงพอถูกต้องอยู่ในพระพุทธศาสนา มันเป็นจิตที่ไม่จับฉวย อะไรด้วยนะไม่ใช่เพียงแต่ว่าว่างจากกิเลสในความหมายสั้นๆอย่างนั้น มันไม่จับฉวยอะไรเป็นตัวตนเป็นของตนจึงจะเรียกว่าจิตว่าง นี่เราไม่อยากจะพูดยืดยาว หลายคำให้เสียเวลา แต่ใช้คำว่าจิตว่าง เป็นเหมือนกับคำสรุปเป็นคำปริศนาอยู่ในตัว ไปศึกษาความหมายของมันให้ถูกต้อง แล้วก็จะเข้าใจได้ว่าจิตว่างนั่นคืออะไร ถ้ามือไม่ว่างมันก็ไปจับฉวยอะไรอยู่ถ้ามือว่างมันก็ไม่จับฉวยอะไรเลยนี่จิตก็เหมือนกัน ถ้าจับฉวยอะไรอยู่ก็เป็นจิตไม่ว่างถ้าไม่จับฉวยอะไรเลย มันก็ ว่าง นั่นจิตว่างนั้นยังคงคิดนึกอะไรได้ทำอะไรได้รู้สึกอะไรก็ได้แต่ไม่จับฉวยอะไรโดยความเป็นตัวตน มันมีเท่านี้ เรียกว่าจิตว่าง ขอยืนยันว่าเป็นคำเหมาะ แล้วเหมาะสมแล้วกระทัดรัดที่สุดแล้ว มีความหมายถูกต้องที่สุดแล้วเพียงสองพยางค์ว่าจิตว่าง นี่ขอให้มีความเข้าใจอย่างนี้ และในที่สุดนี้ มันก็ควรจะถือว่าทุกเรื่องที่เขากล่าวหาหรือเขาด่าว่าหรือเขาหาเลสสาดโคลน นี่มันเป็นเรื่องที่ควรจะเอามาล่อ เรียกว่าล่ออายุ อาตมาก็ล่อ กลับอย่างที่เรียกว่าล่างโคลน นี่3 ชั่วโมงแล้ว ก็พอกันทีสำหรับ การบรรยายชุดนี้ เอาไว้เป็นการบรรยายรอบที่3เมื่อ3 ทุ่ม ขอยุติการบรรยาย ครั้งนี้ว่าจะเพียงเท่านี้ทีก่อน 3 ทุ่มค่อยลงโรงกันใหม่ แต่ว่าในระหว่างนี้นะก่อน3 ทุ่มนี่ อาจจะมีอะไรก็ได้ คือขอให้ภิกษุสามเณรทั้งหลาย ที่จากกันไปปีหนึ่ง ไปศึกษาค้นคว้าอะไรมาได้ ที่จะเป็นประโยชน์แก่การเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วช่วยเอามาแฉ มา แสดงกันมาแสดงแก่กัน ถ่ายทอดความรู้ให้แก่กันก็จะมีประโยชน์ ต่อนนี้ไปจนกว่าจะถึง3 ทุ่มเราจะใช้เป็นเวลาสำหรับ แลกเปลี่ยนความรู้กัน ตามที่ใครรู้สึกอย่างไรคิดนึกได้อย่างไรมีความเห็นอย่างไรจะเอามาให้ก็ได้จะเอามาแลกก็ได้จะเสนอเพื่อประโยชน์ ออกไปก็ได้ขอให้เตรียมตัวไว้ด้วย อยากจะระบุ ว่ามหาคจิตเนี่ยควรจะเป็นผู้ดำเนินการ